เลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวแทมมี่ อับราฮัมกองหน้าเชลซีมาร่วมทีม หลังจากนักเตะกลายเป็นส่วนเกินในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับโอกาสไปเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นาที ในยุคของเจ้านายคนใหม่อย่างโทมัส ทูเคิลและได้สัมผัสเกมไปเพียง สิบสอง เกมพรีเมียร์ลีกหลังจากแฟรงค์ลัมพาร์ดโดนไล่ออก เลสเตอร์ชื่นชอบฝีเท้าดาวเตะรายนี้ และวางไว้เป็นตัวแทนของเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าของทีมที่ตอนนี้อายุอานามป่าเข้าไป สามสิบสี่ ปีเข้าไปแล้ว อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ยังเป็นเพียงเต็งสามที่จะได้ตัว ราคารับแทงในกรณีที่แทมมี่จะย้ายไปอยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง หรือแทงหนึ่งจ่าย สิบสอง ไม่รวมทุน ตามหลังเวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง และแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ซึ่งทีมหลังเคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เว็บไซต์ Give Me Sport ได้จัดอันดับ ยี่สิบ เจ้าของสโมสรฟุตบอลที่บริหารงานได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยครอบครัวศรีวัฒนประภา เจ้าของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ ถูกยกให้เป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลอันดับหนึ่งที่บริหารงานได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ในรายละเอียดระบุอีกว่า คุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ มีความห่วงใยแฟนบอล และยังคงลงทุนกับสโมสรอย่างต่อเนื่องจนได้รับการยอมรับจากแฟนบอลด้วยความจริงใจ นอกจากนี้เขายังสร้างสโมสรให้มีแนวทางการบริหารที่ชัดเจน ทั้งในเรื่องของการสรรหาบุคลากรที่จะมาร่วมงานกับสโมสรที่ดีเยี่ยม นั่นรวมไปถึงการแต่งตั้งเบรนแดน ร็อดเจอร์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีม และปัจจุบันยังรั้งอยู่ในอันดับที่สาม มีลุ้นไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนตระกูลเกลเซอร์ที่เป็นเจ้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับบ๊วยของการบริหาร ด้านจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ เจ้าของลิเวอร์พูล รั้งอันดับรองบ๊วยในการจัดอันดับในครั้งนี้ เจ้าของทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันดับหนึ่ง อัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาจากเลสเตอร์ซิตี้ อันดับสอง กัวกวางชานจากวูฟแฮมป์ตัน อันดับสาม นาเซฟ ซาวิวี และเวสอีเดนจากแอสตันวิลล่า อันดับสี่ โทนี่บลูมจากไบรตัน อันดับห้าฟาฮัดโมชิรีจากเอเวอร์ตัน อันดับหก แอนเดีย ดราซิซานีจากลีดยูไนเต็ด อันดับเจ็ด มันซูบินซาเยส อัลนายานจากแมนซิตี้ อันดับแปด เกาฉีเฉิงจากเซาท์แฮมป์ตัน อันดับเก้า กัวฉวนไหลจากเวสต์บรอมวิช อันดับสิบ ซาฮิดข่านจากฟูแล่ม อันดับสิบเอ็ด โรมันอับราโมวิชจากเชลซี อันดับสิบสอง สตีฟ พาริส จอห์น แฮร์ริส และเดวิด บริดเชอร์จากคริสตัลพาเลซ อันดับ สิบสาม อับดุลลาบินมูซาอัสบิน อับดุลลาซิสอัลซาอัดจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อันดับ สิบสี่ อเลนเพจจากเบอร์สลีย์ อันดับ สิบห้า ดานิเอลเลวีจากท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับ สิบหก ดาวิดโกกับดาวิดซูลแวนจากเวสต์แฮม อันดับ สิบเจ็ด ไมค์แอชลีย์จากนิวคาสเซิล อันดับ สิบแปด สแตนโคเอนเก้จากอาร์เซนอล อันดับ สิบเก้า จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่จากลิเวอร์พูล และอันดับ ยี่สิบ ตระกูลเกลเซอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สตีฟ วอล อดีตหัวหน้าฝ่ายการเสริมทัพของเลสเตอร์ ชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ถูกโจรบุกขึ้นบ้าน จนโดนขโมยของมีค่าไปหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือนาฬิกาข้อมือที่เขาได้รับจากคุณวิชัยศรีวัฒนประภา โดยตอนนี้ลูกสาวของวอลวอนให้ทุกฝ่ายช่วยกันแพร่กระจายข่าว เพื่อที่จะได้เอาของล้ำค่ากลับคืน สตีฟ วอล อดีตหัวหน้าฝ่ายการเสริมทัพของเลสเตอร์ ได้รับข่าวร้ายหลังมีโจรบุกขึ้นบ้านพร้อมกับขโมยของล้ำค่าไปหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีก เหรียญแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ ลีกวัน และนาฬิกาข้อมือยี่ห้ออูโบที่เคยได้รับจากคุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตเจ้าของทีมเลสเตอร์ วอลถูกยกให้เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เลสเตอร์ ภายใต้การบริหารของเศรษฐีชาวไทยประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังจากที่เขากับทีมงาน มองเห็นถึงศักยภาพของนักเตะโนเนมจนเอามาปลุกปั้นต่อได้ อย่างเช่นเจมี่วาร์ดี้ ริยาดมาเรส เอ็นโกโรกองเต้ ก่อนที่เขาจะบอกลาทีมเพื่อไปเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของเอเวอร์ตันในปี สองพันสิบหก แต่ก็ไม่รุ่งจนโดนปลดออกจากตำแหน่งในอีก สอง ปีต่อมา ฮันน่าลูกสาวของวอลกล่าวผ่านทวิตเตอร์ เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่า ทางครอบครัวจะไม่ขอแถลงการใดๆเพิ่มเติม เราขอร้องแค่ให้พวกคุณช่วยแพร่กระจายข่าวนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นการช่วยเราตามหาของล้ำค่าเหล่านี้ และนำมันกลับมาสู่ครอบครัวของเรา